เรื่องนี้ค่ะแพทณปภาถึงกับน้ำตาไหลนะคะเพราะว่าน้องเรซซิ่งเนี่ยเขาก็มาเล่าให้แม่เขาฟังว่าเนี่ยเพื่อนเขาถามนะว่าอย่างนั้นอย่างนี้หลังจากที่กลับมาโรงเรียนก็เหมือนมามาเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างเนี่ยนะคะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ทางด้านของเบนซ์เรซซิ่งนะคะได้รับการปล่อยตัวเนี่ยก็คือต่อมาแพทณปภาเองเขาก็ออกมาโพสต์เป็นรูปภาพที่มีการร่วมเฟรมกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันนะคะก็จะเป็นแพทณปภาเบนซ์แล้วก็น้องเรซซิ่งค่ะหลังจากที่คุณพ่อของน้องเนี่ยก็มีการปล่อยตัวนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัวค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะที่ได้เห็นภาพนี้ทำให้หลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วก็อบอุ่นจริงๆนะคะล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะทางด้านของแพทณปภาเนี่ยก็เล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องเรซซิ่งโดนเพื่อนที่โรงเรียนถามนะว่าพ่อเธอเนี่ยติดคุกหรอซึ่งเธอบอกว่าเป็นคำถามที่จุกอกได้ยินแล้วก็น้ำตาไหลนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือมันไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งเธอก็เล่านะคะว่าเมื่อวานเนี่ยเขาไปโรงเรียนลูกก็เล่าว่าเพื่อนมาถามด้วยคำถามที่เรากลัวมากๆเลยกลัวมาตลอดด้วยคือคำถามที่ว่าพ่อเธอเนี่ยติดคุกเหรออ่าเหมือนในละครเนี่ยเอ้ยพ่อคนนั้นพ่อคนนี้ก็คือพูดตามภาษาเด็กนั่นแหละค่ะแพทเนี่ยได้ยินไปก็คือช็อกเลยนะช็อตไปเลยแพทถามเขาว่าอ้าวแล้วแบบเนี้ยเพื่อนแบบว่าเยอะเลยเหรอคือน้องก็บอกว่าเขาก็ถามกันเกือบทุกคนแหละเขาก็บอกว่าตัวเขาเองอ่ะเฉยๆนะน้องเรซซิ่งบอกว่าตัวเฉยตัวน้องอ่ะเฉยๆคือบางอย่างแพทรู้สึกว่าผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ลูกด้วยนะเพราะว่าบางทีเด็กก็คือถามตามปกติมีการเสพข่าวมีการดูข่าวก็อาจจะบอกว่าเนี่ยพ่อเรซซิ่งเป็นอย่างนั้นแบบนี้อะไรนะคะแพทรู้สึกว่าผู้ปกครองเนี่ยก็คือ อาจจะต้องอธิบายด้วยเราอยู่โรงเรียนที่แพทคิดว่าแพทเองเนี่ยก็คัดโรงเรียนมาในระดับหนึ่งแล้วนะคิดว่าจะต้อง safe zone มากๆแล้วแต่เรสเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมากเขาไม่ซึมเศร้าแพทก็คือน้ำตาไหลเลยไม่แบบไม่คิดว่าลูกจะ strong ได้ขนาดนี้แล้วก็จุกอกด้วยความเป็นแม่คุณผู้ชมคะซึ่งสิ่งที่เรสเนี่ยบอกเพื่อนก็คือว่าพ่อเราไปบำบัดพิเศษมาแพทก็ถามว่าตอนนี้ลูกมีอะไรสงสัยไหมสงสัยอะไรหรือเปล่าอยากรู้อะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องพ่อน้องก็บอกว่าไม่นะก็พ่อไปบำบัดอะตอนนี้ไปบำบัดแล้วทางด้านปุ้ยพิมลวรรณค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเราต้องนึกว่าเขาก็เหมือนลูกเราเนาะเป็นเพื่อนลูกเราเนาะเราก็ต้องอธิบายให้ลูกฟังแบบว่าเออลูกเพื่อนของลูกเป็นแบบนี้นะก็คือต้องค่อยๆอธิบายขนาดเมื่อวานเนี่ยจะอ่านข่าวเป็นเรซซิ่งเนี่ยเรายังต้องมีการระวังกันเลยระวังมากๆเพราะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยก็เป็นพ่อของหลานเราซึ่งแน่นอนค่ะว่าเด็กก็คือเด็กคุณผู้ชมค่ะเขาอาจไม่รู้เรื่องถามด้วยความที่ตามภาษาเด็กนะคะว่าเออพ่อเธอติดคุกหรออย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งทางด้านผู้ปกครองเนี่ยอาจจะต้องมีการช่วยดูหรือว่าช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งให้น้องเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจค่ะเพื่อว่าน้องเองพอโตไปหรือว่าบางอย่างที่พอพูดเข้าเยอะๆๆเนี่ยน้องอาจจะคิดแล้วอาจจะรับไม่ได้มันก็จะเป็นผลในระยะยาวนั่นเองค่ะ